ตอนที่ ยี่สิบแปด เทพกระบี่อสูร เมื่อทั้งมนตราและประหยัดพักรักษาตัวฟื้นดีแล้ว เจ็ดวันให้หลังเขาก็กลับไปยังสำนักกระบี่มรกตอีกครั้ง เมื่อไปถึงเจ้าสำนักอี้เซียวและเหล่าผู้อาวุโสของสำนักได้ออกมาต้อนรับด้วยความยินดี ขณะที่ม่านพลังแสงของยันเกราะเพชรยังคงทำงานอยู่อย่างแข็งแรงอีกทั้งหุ่นพยนต์ทั้งแปดตัวก็ยังเฝ้าปกป้องสำนักกระบี่มรกตอย่างเข้มแข็ง มนตราเห็นเช่นนั้นก็มีความรู้สึกยินดีเช่นกันเพราะเห็นว่าสำนักกระบี่มรกตมีความปลอดภัย แม้จะเป็นชั่วคราวก็ยังดีและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สำนักปีศาจสวรรค์จะกลับมาโจมตีอีกซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานการโจมตีจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ทางด้านสำนักปีศาจสวรรค์ได้มีการประชุมกันอย่างเคร่งเครียด หัวหน้าสำนักปีศาจอาวเอี้ยงเฮงกล่าวในที่ประชุมว่าจากการต่อสู้ครั้งที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่สามารถทำลายสำนักกระบี่มรกตลงได้ เหตุจากมันมีเซียนจากนอกโลกเข้ามายุ่งเกี่ยว แม้ว่าพวกมันจะมีพลังฝีมือสู้พวกเราไม่ได้ แต่ยุทธภัณฑ์ระดับอริยะชั้นสูงของมัน สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับพวกเราจนไม่มีสมาธิที่จะโจมตี อีกทั้งความบ้าระห่ำของเซียนนอกโลกที่กล้าบุกเข้ามาเผาฐานทัพของเรา ยิ่งทำให้เห็นว่าพวกนี้มีกลยุทธ์ในการทำศึกชั้นสูงและสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วฉับไวเช่นกันเราจะประมาทพวกมันไม่ได้ ปัญหาตอนนี้ก็คือเซียนนอกโลกและโคลนนิ่งของเซียนนอกโลกทั้งแปดตัวที่คุ้มครองสำนักกระบี่มรกตอยู่ยังเป็นด่านสำคัญที่เราต้องหาทางเร่งกำจัด แต่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิชาที่พวกเขาใช้เลยแม้แต่น้อย สายสืบที่พวกเราวางไว้ในสำนักกระบี่มรกตสืบได้ความอย่างไรบ้างให้รีบรายงานด่วน ฉับพลันก็มีเงาร่างในชุดคลุมสีดำปกปิดแม้กระทั่งใบหน้าปรากฏตัวในห้องโถงใหญ่ของสำนักปีศาจกล่าวว่า เรียนท่านเจ้าสำนักรายละเอียดเกี่ยวกับเซียนนอกโลกทั้งสองคน มันยังเป็นแค่เด็กวัยรุ่นอายุไม่ถึงยี่สิบปีแต่ได้ฝึกวิชาชั้นสูงมาจากโลกของมัน ซึ่งเป็นวิชาที่โลกของเราไม่มีและรับมือได้ค่อนข้างยาก แม้ว่าพวกมันจะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในครั้งก่อน แต่ตอนนี้พวกเขาก็กลับมาและรักษาหายดีแล้วด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากกว่า เซียนคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บทางวิญญาณ จากกระบี่กระชากวิญญาณของท่านบรรพชนไซตรอนตอนนี้กลับสามารถรักษาได้หายดีเป็นปกติแล้ว ซึ่งคนที่บาดเจ็บทางวิญญาณจะต้องมีสมุนไพรล้ำค่าอย่างเช่นบัวหิมะพันปีถึงจะรักษาให้หายได้ หรือได้สมุนไพรล้ำค่ายังจะต้องใช้เวลาอีกนานนับสิบนับร้อยปีกว่าจะซ่อมแซมวิญญาณที่เสียหายได้เช่นกัน แต่พวกเขาใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวันก็สามารถรักษาได้หายเป็นปกติซึ่งถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างมหัศจรรย์ และพวกเขาไม่ได้บอกด้วยว่าใช้วิชาอะไรในการรักษาวิญญาณ นอกจากนี้ตัวโคลนนิ่งทั้งแปดตัวที่คอยพิทักษ์สำนักกระบี่มรกตนั้นพวกเขาโคลนนิ่งมาจากฟางข้าวถึงแม้จะไม่แข็งแรงเท่ากับตัวตนของเซียนนอกโลก แต่การจะโจมตีให้พวกมันพ่ายแพ้บาดเจ็บได้นั้น ดูท่าว่าคงทำได้ยากเช่นกันยกเว้นแต่ท่านบรรพชนทั้งสามเท่านั้นที่จะสามารถทำลายมันได้ เมื่อเอาเอี้ยงเฮงได้ยินดังนั้น พลันหัวเราะว่าเมื่อมันสร้างมาจากฟางข้าวสิ่งที่ทำลายตัวโคลนนิ่งได้รวดเร็วที่สุดก็คือ ไฟแน่นอนว่าลมปราณอัคคีเมคาของผู้เฒ่าอัคคีเมคาน่าจะสามารถเผามันให้เสียหายเสื่อมสลายไปได้ไม่ยาก เมื่อเรารู้อย่างนี้ตัวโคลนนิ่งทั้งแปดดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาส่วนค่ายกลแสงของเซียนนอกโลกหากท่านบรรพชนไซตาแมะโจมตีอย่างต่อเนื่องข้าว่าใช้ไม่เกินสิบฝ่ามือค่ายกลคงแตกสลายเพราะครั้งก่อนเห็นเพียงฝ่ามือเดียวของท่านบรรพชนค่ายกลก็แทบพังพินาศแล้วท่านบรรพชนกำลังจะลงมือครั้งต่อไปพวกเซียนนอกโลกได้ขัดขวางไว้ทันค่ายกลเลยยังไม่พังทลาย อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องหาทางรับมือเช่นกันก็คือธนูวิญญาณของพวกมันรวดเร็วว่องไวยิ่งและมีจำนวนมากแม้จะทำร้ายร่างกายปีศาจของพวกเราไม่ได้แต่ก็ก่อกวนวุ่นวายพวกเราจนไม่มีโอกาสไปทำลายสำนักกระบี่มรกตได้ไม่รู้จะจัดการกับธนูวิญญาณพวกนั้นได้อย่างไร บรรพชนทารอสกล่าวว่าวิชาที่จะรับมือธนูวิญญาณของเซียนนอกโลกได้ดูน่าจะมีแต่วิชาหมื่นกระบี่บินของสำนักเทพกระบี่อสูรเห็นทีเราต้องไปขอร้องให้เทพกระบี่อสูรเข้าร่วมมือโจมตีในครั้งต่อไปแต่ว่าการจะให้เทพกระบี่อสูรร่วมมือกับพวกเราได้นั้นมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพง